สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์โอออนจิราโตโยต้าสุรินทร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงนะคะประแจนะคะ หรือว่าเครื่องมือของ Hilux Revo นะคะโตโยต้าของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งของแต่ละรุ่นนะคะของเรานะคะก็จะมีทั้งหมดนะคะ 8 ชิ้นนะคะ ทุกคนค่ะนี่ชิ้นแรกของเขานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นประแจนะคะเบอร์ 8 แล้วก็เบอร์ 10 นะคะ แล้วก็ประแจชิ้นที่ 2 นะคะ เบอร์ 12 แล้วก็เบอร์ 14 ค่ะ อันนี้จะเป็นคีมนะคะ ตัวนี้จะเป็นไขควงนะคะ ซึ่งมีอยู่สองหัวนะคะ นี้หัวแฉกนะคะ แล้วก็หัวแบนนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นประแจนะคะ หมุนล้อนะคะ ทุกคนค่ะนี่และตัวนี้นะคะ 3 ชิ้นสีดำตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นประแจในกรณีที่ถอดล้อนะคะ ยางอะไหล่ที่อยู่ข้างล่างนะคะ ตรงด้านหลังกระบะของ Toyota นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแม่แรงนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวนี้นะคะแม่แรงของเขานะคะก็จะบอกวิธีนะคะในการใช้งานต่างๆ ในกรณีที่เรานะคะจะไปยกล้อนะคะ ด้านหน้าด้านหลัง ด้านซ้ายด้านขวานะคะ ก็จะมีวิธีบอกนะคะ ซึ่งสามารถนะคะยกน้ำหนักนะคะได้ถึงนะคะ 1,500 กิโลนะคะ นี่โอ้ค่อนข้างหนักนะคะ แล้วก็นะคะซึ่ง Hilux Revo นะคะประแจทั้งหมดทั้ง 8 ชิ้นนี้นะคะ ก็จะอยู่ในนะคะกระเป๋าดำนี้นะคะ ทุกคนค่ะซึ่งรุ่นแคปนะคะ แล้วก็4ประตูนะคะ ก็จะอยู่ด้านล่างเบาะนี้นะคะนี่ส่วนถ้าเป็นตอนเดียวนะคะ ประแจนะคะ กระเป๋าเขาก็จะอยู่ด้านหลังของเบาะนะคะ แม่แรงก็จะอยู่ด้านหลังเช่นกันนะคะสำหรับใครนะคะที่ใช้รถโตโยต้าอยู่นะคะ หรือว่ากำลังจะออกรถนะคะ ก็แนะนำนะคะ ทุกคันของโตโยต้านะคะ ที่เป็นกระบะนะคะ ก็จะมีแม่แรงทั้งหมด 8 ชิ้นนะคะ ทุกคนค่ะไม่แนะนำให้เอาไปไว้ด้านนอกนะคะ ข้างนอกรถนะคะ ให้ไว้นะคะ ด้านในรถหรือว่าไม่ควรแยกออกนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะในการใช้กรณีที่ฉุกเฉินนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบสาระดีๆของ Toyota นะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นความรู้ให้กับคุณผู้ชมเองนะคะ หรือว่าญาติพี่น้องนะคะ และในส่วนนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ Hilux Revo Toyota ของเรานะคะ ก็สามารถนะคะติดต่อโอได้โดยตรงเลยนะคะ ทุกคนค่ะเราบริการตั้งแต่เริ่มจองจนถึงหลังส่งมอบเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะโอก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ บริการดีประทับใจต้องเซลโอออนจิราโตโยต้าเท่านั้น สวัสดีค่ะ ตึนตึนตึน